ครับก็ ขอเจริญพรเจริญธรรมไปยัง <coughs> ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ภาพบรรยากาศการเดินจาริกธุดงค์เผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ จาก ภูเก็ตสู่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่ง นำโดยท่านพระอาจารย์จรัญอนังคโนนะครับประธานสงฆ์ อุทยานธรรมดงยางนะครับเจ้าอาวาสวัดดงเก้ากัลยาราม ซึ่งช่วงบ่ายของวันนี้นะครับคณะสงฆ์ก็กำลังเดิน ไปยังที่พักปรากฏนะครับที่อุทยาน แห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะครับ ซึ่งระหว่างทางนะครับก็มีสายฝน โปรยปลายลงมาพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่เขตพื้นที่จังหวัดระนองนะครับ ระยะทางในช่วงบ่ายที่ออกเดินวันนี้ประมาณ19กิโลนะครับ ซึ่งคณะสงฆ์ก็ออกเดินมาพอสมควรนะครับ ระหว่างทางก็เหมือนปกติของทุกวัน ก็มีพี่น้องญาติธรรมทั้งชาวไทยพุทธ ชาวพม่าที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับมารอ ถวายน้ำปานะระหว่างทาง เป็นจำนวนมากครับเยอะนะครับ เป็นน้ำจิตน้ำใจ ที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนา เราได้มารอถวายน้ำปานะกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ แม้จะมีสายฝนตกลงมานะครับพี่น้องก็ยังรอ ก็เปียกฝนเหมือนคณะสงฆ์นะครับรอถวายน้ำปานะกับพระสงฆ์ด้วย ก็ให้ พี่น้องญาติธรรมที่ติดตามรับชมนะครับได้ อนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์นะครับซึ่งระหว่างทาง ก็มีสายฝนตกลงมา เพราะว่า ครูบาอาจารย์ยังเดินไม่ถึงที่พักนะครับ ก็เลยต้องเดินผ่าสายฝน ไปให้ถึงที่พักปรากฏซึ่งเหลือระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่เริ่มออกเดินจาก เขาหน้าเกิดนะครับที่ภูเก็ตตั้งแต่วันที่ 22 ในช่วงแรกๆก็มี ฝนตกลงมาบ้างครับแต่ว่าช่วง อาทิตย์ 7-8 วันที่ผ่านมา คณะสงฆ์ก็ ต้องบอกว่า เดินท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผานะครับ วันนี้จึง ได้เดิน ตากฝนบ้างนะพอได้สดชื่น พอได้ชุ่มชื่นฉ่ำเย็นนะครับเอาเป็นอีกหนึ่ง ประสบการณ์อีกหนึ่งรสชาติในการเดินทางในการฝึกตนนะครับ เจอทั้งร้อนทั้งฝนก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะของธรรมชาติ ตอนนี้ก็ให้ครูบาอาจารย์ได้เรียนรู้ได้อดทน ได้ฝึกตนได้ขัดเกลานะครับ ได้ใช้ขันติธรรมในการเดินทาง ก็ อนุโมทนาเด้อครับญาติโยมที่ส่งกำลังใจให้กับคณะสงฆ์นะครับ หลายรูปหลายท่านก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่อง ปกติธรรมดานะครับในการเดินทาง แม้แต่เราอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านอยู่ ที่ทำงานอยู่อะไรเราก็มีเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ก็ยัง ที่มาเดินตากแดดตากฝนนะครับ บางทีธาตุขันธ์ร่างกายก็ปรับสภาพ ไม่ทัน แล้วก็ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์เราทุกท่านทุกคนครับที่เกิดมา ก็มีเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นธรรมดา ขออนุโมทนากับน้ำจิตน้ำใจเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยคณะสงฆ์นะครับ หลายท่านก็ติดตามดูแล อุปถัมภ์นะครับ ถวายข้าวน้ำโภชนะอาหารปัจจัยสี่ในการเดินทางของคณะสงฆ์ เรื่อยมาหลายท่านก็เดินทางมาร่วมทำบุญใส่บาตร ก็มีหลายกลุ่มหลายคณะนะครับที่สอบถามมาว่า ครูบาอาจารย์จะเดินทางไปพักที่ไหนอะไรยังไง ก็ติดตามในแต่ละวันนะครับที่ เพจอุทยานธรรมดงยางหรือว่าเพจของศิษย์พี่ญาติธรรม ซึ่งโยมนาตูนะครับก็ เป็นผู้ที่ <coughs> อาจจะดูแลในส่วน สถานที่นะครับที่ครูบาอาจารย์จะไปพักปรากฏที่พักฉันนะครับก็ติดต่อสอบถามไปทาง Facebook ศิษย์พี่ญาติธรรมได้นะครับ เพราะว่า ก็มีหลายท่านที่สอบถามมานะครับ ซึ่งถ้าถามไปทางโยมณตู่นะครับทาง Facebook ศิษย์พี่ญาติธรรม สถานที่ก็จะ ไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเท่าไหร่นะครับอาจจะทราบ สถานที่ที่แน่ชัดนะครับ ช่วงนี้ก็แต่คนก็เริ่มหยุดลงนะครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งวันในการเดินทาง อีกหนึ่งวัน ที่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปนะครับก็ได้ฝึกฝนอดทนนะครับในการเดินทางก็เป็นประสบการณ์ เป็นอีกหนึ่ง รสชาตินะครับในการที่ครูบาอาจารย์จะได้เรียนรู้ได้ ซึมซับนะครับซึมซับเอาความทุกข์ยากลำบาก มันเป็นเครื่องพิจารณา ในการเดินทางสำหรับภาพบรรยากาศการถ่ายทอดสดในช่วงนี้นะครับก็คงต้องขอ สิ้นสุดเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ให้พี่น้องญาติธรรมที่อยู่ทั้งบ้าน ที่ติดตามรับชมบรรยากาศ ในการเดินทางการจาริกของคณะสงฆ์ได้ร่วมอนุโมทนา ได้มีส่วนแห่งบุญกับคณะสงฆ์ในทุกบุญทุกอย่างนะครับก็ขอผลบุญนี้จงเป็นสิ่งเกื้อกูลส่งเสริมทำให้ท่านทั้งหลาย ได้มีความสุขความเจริญนะครับได้เจริญใน ศีลในธรรมในคุณงามความดีในธุรกิจในหน้าที่การงานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ